โอเค เอาเทปพันสายไฟมา ประการ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าเนี่ย โอเคนี่เนาะเดี๋ยวพอเราพันสายไฟพันพันตรงนี้นั่นหนึ่ง เป็นปึกอะ
<laughs>
กระเป๋าหนา
มักคักน้ำ
เฮ้ยเล็กหน่อยกับน้ำนี่ อ่าโอเค อ่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วเอาเบิ้งกันเบิ้งช่วยควบคุมก่อน อ่าเช็คควบคุมเรียบร้อยเอาผู้ใดปัก
เออนะครับ
อ้าวเสียบ เออเอายกยกมาดูยกฝาเป็นได ยกฝายกฝาเออไฟออกแล้วมาเบิ้งแผงดู เบิ้งแผงอ่าแผงแผงอ่าโอเค เรียบร้อยเอาไม่ต้องถอดตั้งค่าบัตรนี่ อืมตั้งค่าอันแรก กดตัวนี้หน่อยหนึ่ง มีเซตเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มนี่ลดเนาะนะครับ ไฟบดูดนะมูนี่บดูดนะครับอันนี้ก็บดูดเนาะนะครับไฟสิบดูดเนาะอ่ะกดไอ้บาย
ครับ
จิ้มเออบดูดนะครับสิดูดก็คือหมุงนี้เดี๋ยวพันสายไว้บดูดเนาะกดแจ้งหมุงนี้ แตะ แตะไป เออแตะบนบดูดบนบดูด มันดิไฟสิบสองโวลต์บดูดเนาะอ่าเอาก็แตะนะเออเออเออมันบดูดเออแต่มันบดูดเนาะ นะครับอ่ะ อันแรกตั้งการตั้งชุดควบคุมนะครับ
สามสิบแปดจุด
อ่ากดซิด ค้างไว้กดซิดค้างไว้ครับปึ๊ก อ่ากดตัวกลางครับให้มันขึ้น H heater โอเค
เอา
อ่า heater
เออ
พอพอพอ อ่าพอแล้วเนาะกดตัวเซตอีกครั้งหนึ่งกดค้างไว้ครับกดค้างไว้ ปึ๊บ พี โอ กดกดตัวกลางครับปึ๊บ พี หนึ่งกดตัวเซตทีหนึ่ง อ่ากดตัวที่สามครับให้มันลดให้กดปล่อยกดปล่อยให้มันได้หนึ่ง หนึ่งโอเคพอทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะกลับมาหนาเก่านะ อันนี้คือเขาตั้งค่าเวลาเดี๋ยวไอ้ดีไอ้ดีแช่ การตั้งค่าให้เทีนึงตอนนี้ตั้งอุณหภูมิเนาะ กดตัวหินกดเซตหนึ่งครั้ง ต่อมันกระพริบ กดตัวกลางเพิ่มไปเรื่อยๆมันต้องกระพริบเท่านั้นเนาะ
ให้ครับสี่สิบครับ
มันทิ้งเวลาอ่ามันที่สี่สิบกดไปเรื่อยๆอืม
ขี่ตกใจเบิด
อ่าไปเรื่อยสามเก้าอ่าจับเซ็นเซอร์ลวงมือลวงเข้าไป มือลวงเข้าไปอ่าเออเอิร์ดก็ได้เอาสายเซ็นเซอร์ชนกับหลอดไฟ ชนกับหลอดไฟเลยอ่าชนกับหลอดไฟเลยไอ้ดีมเบิ้ง
ชนเลยครับ ครับ
อ่าดีเบิ้งอ่าเบิ้งเออชนกับหลอดไฟก็ได้อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี้เบิ้งนี้เบิ้งชุดคุมนี้ อุณหภูมิมันจะขึ้นไปเรื่อยๆอ่าชนหลอดไฟแล้วนะ
ชนครับ
เดี๋ยวตะกี้เขาตั้งไว้ไหน
สามสิบเก้าครับ
สามเก้าเนาะสามเก้ามันต้องตัดไฟระดับเนาะอืม เอาชนหรือยังชนแล้วนะเออ
ชนครับ
สามสี่อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคันไฟตับคันไฟดัดปุ๊บโอเค สำเร็จ
เดี๋ยวนะ
ผ่านอืม น่าน่ามาดูเบิ้งเบิ้งเจ็ดสามเก้าแล้วอ่านสามเก้าตัดโอเคปล่อย ผ่าน